สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับร้านใบบุญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ แอดไลน์ก็เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ วันนี้มีพระบูชานะคะ สมัยเชียงแสนสิงห์สามนะคะ เป็นเนื้อสำริดนะคะ หน้าตัก สองจุดห้า นิ้ว ไม่ซ่อมนะคะ สวยเดิมค่ะ อายุหลายร้อยปีนะคะ พระเชียงแสนนะคะ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ หน้าตักอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะคะ ด้านข้างค่ะ เป็นเนื้อสำริดนะคะ อายุหลายร้อยปีค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ด้านหน้านะคะ นี่ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ หน้าตักจะอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ สนใจยังไงก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ พระบูชาเชียงแสนสิงห์สาม เป็นเนื้อสำริดนะคะ หน้าตัก สองจุดห้า นิ้วนะคะ สวยเดิมไม่ซ่อมนะคะ อายุหลายร้อยปีค่ะ ราคาองค์ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจยังไงก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่าลืมทักทายหากันนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามร้านใบบุญพระเครื่องกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ